สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่อยาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อยาว งวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของพ่อก็หลุดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามกันเบิ่งใหม่นะคะ ว่าพ่อใหญ่ยาวจะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ บ่าวเฒ่าเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ตามหลังเข้าไปเลย
ไป ของหมากแม่งด้วย นั่ง นั่ง นั่ง
เอาพ่อนั่ง
นั่งซะก่อนเฮา มันบ่หมานก็เฮ็ดจังไดล่ะ ดีมันบ่หมานเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีนะครับผม เอฟซีถามมาคือเก่า พ่อมาคือเก่าละ
โอ้โห
งวดเข้า เข้างวดเว้นงวดอยู่เนาะพ่อเนาะ
มันบ่อยากเว้าก็ยังว่าอยู่นี่
ครับ
คันมันบ่เข้าแล้วมันเป็นจังได๋บ่ใจบ่ดี บ่อยากเว้า
เข้างวดเว้นงวดอยู่พ่อ
เออ
จะมีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะ
แต่ว่าก็บ่โทษดอก เพิ่นก็คือโต โตก็คือเพิ่น
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า เออ ก็คือกันกับเฮาอยู่นะ เพิ่นว่ามันสิมา มันก็บ่มา แต่เฮานี่ก็บ่มั่นใจปานใดดอก ขอปล่อยทีละโต งวดนี้ก็บ่แม่น ก็บ่ทันมั่นใจเด้
ครับ
แต่งวดว่างหั้นก็มามั่นทีหลัง มามั่นว่าศูนย์นี่มาแท้
ครับ
เพราะว่าเฮามาฝันทีหลัง
ได้มาทีหลังว่าศูนย์มา
ก็เลยใช่เพิ่นประมาณ 4,000 บ่
อ๋อ เพิ่นได้ตัวใด 02 บ่พ่อ โอ้
นั่นละ แต่ว่างวดนี้จักมันสิเป็นจังใด เลขมัน คันเลขมันอยู่ตัวเก่า คันสมมุติว่างวดก่อนมันออกหยังก่อน
งวดก่อนมันออก 202 กับ 66 งวดพุ้นออก 182
มัน
182 กับหยังเกาะ
เออ
ผมจำบ่ได้
46 อ่ะ
กับ 46 พ่อ แม่น 182 กับ 46
บาดนี้มันมาเด่นล่าง 66 บาด
ครับ
ครับเนี่ย แต่ตานี่ มันสิอยู่ระบบเก่าเด้อ
จังได๋พ่อ คือว่าระบบเก่า
เพราะว่าตัวหลักหน่วยนี่มันเป็นตัวเก่า
ครับ
เพราะว่าเฮาเล่น เฮาเอาตัวนั้นมาคำนวณมานั่นเด้เฮาก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวคำนวณไหม
ครับ ครับ
มันก็เลยสิเป็นเลขกระทำเลขตัวเก่านั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ยาวสิให้สองตัว
ใส่วิ่งสองตัวบ่
นี่สองตัวตานี่
ธรรมดาจะวิ่งตัวเดียว
ธรรมดาวิ่งตัวเดียว มันเปลี่ยนหลักอยู่ ความหมายมัน พ่อใหญ่ยาวอยากบ่ให้เอฟซีเสียหลาย
ครับ
ว่างหันมันก็มา 6 ก็มีแต่ว่าตานี่สิ
ครับ
6 กับ 1 คือเก่า
ตานี้
เพราะว่ามันเดินได้เท่านี้ มันเดินไปอีกบ่ได้แม่น เพราะว่าหลักมันอยู่หั่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าคันมันหลุดก็จะฟ้าวว่าเด้ เพราะว่ามันเลขเฮาคำนวณเด้
ครับ
มันเลขฝัน
เป็นเลขคำนวณนะพ่อ
เอาเลขเฮาคำนวณ เฮาได้คำนวณได้ตัวนั้นน่ะ
ก็จะได้ 6 กับ 1
6 กับ 1
งวดนี้ได้เด่นมาสองตัว
มาสองตัว ให้สองตัว
จะจับคู่ให้จักคู่ละพ่อ
คู่นี่มันบ่มั่นใจปานใดเลย
อ้าว ต้องมั่นใจแล้วพ่อ ต้องนี่แหละ
6 มันก็จะเป็นแค่ 6 6 6 5 ก็เป็นไปบ่ได้หรอก มันเป็น 6 3 6 2 6 1 6 3 6 2 6 1
63 62 61 65 เป็นไปบ่ได้
บ่ มันเป็นเลข
เดี๋ยว
อ้ายน้อง
แล้ว 1 เนี่ย 1 เนี่ยพ่อ
1 นี่มันสิเป็น 71 บ่ 51 กับ 61 นี่ล่ะ
พ่อใหญ่ยาวนะครับ งวดวันที่ 16
เอา สิหมานบ่ตานี่ พี่น้องก็ได้ แต่ว่าระวังซะก่อน
6 กับ 1 เน้นบนหรือเน้นล่างก่อน
สองอย่างเลย
สองอย่างก่อนเนี่ย ถ้า 6 มี 6 อย่างเดียวครับ
มี 6 3 6 2 6 1
61 62 63 1 เลยพ่อ
1 จะมี มันจะมี คัน 1 มันมาน่ะ ตามสูตร <laughs> มันจะมาอยู่ท้ายนะ
ครับ
เลยสิเป็น 71 51 61
ก็จะเป็น 51 61 อยู่นี่แหละนะพ่อเนาะ จะเป็น 71 แค่นั้น
แค่นั้น
แค่นี้ ท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเป็นคือ 1 จะไปอยู่ท้าย 51 61 71 61 ก็ติดกับ 6 แล้ว
นั่นละ
โอ้ 1 กับ 6 6 กับ 1 มานำกัน นี่ครับ พ่อใหญ่
มันมานำกันได้นะ
เด่นทั้งสองตัว
ทั้งสองตัว
เด่นทั้งสองตัว ครับ
คันธรรมดานั่น คือฟอร์ม
ครับ
ฟอร์มมาอันบ่
ครับ
ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้เอา 1
ครับ
แต่ก่อนนั้น มันสิอยู่หลักนั้นมา หลักนั้นมา หลักนั้นมา พอดีมาปล่อยสองงวด ปล่อยสองงวดที่มันหลุดไปเห็นบ่
ครับ
บ่เอาหลักนี่ หลักที่สองนั่น เอาแต่หลักหนึ่งมาเล่น ให้ไปสองงวด
ครับ
บาดนี้มันไปอยู่หลักนั้นบาด โอ้ย บาดนี้ได้เอาสองหลัก
6 กับ 1 นี่
เออ
บนหรือล่างเน้นหลายกว่ากัน
มันท่อกัน
มาท่อกัน เอา
คือเฮาซ่อมหลังกันไหม
ครับผม
มันออกท่อกันไหม เพราะว่าสิไปอยู่บน มันก็ลงมาอยู่ล่าง
ครับ
คันธรรมดาบางหัน 6 นั่น มันสิอยู่บน มันมาอยู่ล่าง
ไปล่างมันบ่
เออ เออ นั่นล่ะ
แล้วมีตัวเน้นตัวมักบ่คะพ่อ มีตัวเน้นตัวมักบ่คะ
ตานี่
ค่ะ
จะเฝ้าให้เว้า คันตัวเน้นตัวมักนี่ มันฝันซะก่อนแหม คือวางหันฝันนั่น
อ๋อ รอฝันประกอบ
มันว่าฝันประกอบอยู่
ค่ะ
อันนี้ครับ
แต่ว่าตัวนี้กับมันนั่น
ถ้าเด่นๆ ถ้าเน้นๆ นะพ่อ นี่นี่ มักคู่ใดหลายกว่ากัน
รอบนี้ มันตัวนี้
71 ติ
ข้างล่าง
<laughs> นี่ คันนี้ข้างล่าง
ข้างล่างมันตัวนี้
ข้างล่างตัวนี้
ข้างบนมันสิมีอยู่ตัวนี้
เอา
นี่
ถ้าบนคือตัวนี้
ข้างล่างชอบ 71 ถ้าบนชอบ 62
นี่ว่าบ่เน้นเด้นี่พี่น้อง
บ่เน้น
แต่ว่าก็มัก
แต่ว่าคือว่า
เฮาก็เล่น บวกลบคูณหารไปหั่นล่ะ
นะครับผม
แต่ว่าบาดมาซ่อมเบิ่งแล้ว มาเบิ่งมันออกมาแต่ละเที่ยวนะ คันแม่นเฮาเล่นหวยรัฐบาลพอได้ลุ้น แม่นบ่
ใช่
ใช่
ลอตเตอรี่ก็คือ 71
เออ
71 62 ก็ติดไว้แหละท่านผู้ชม แต่ว่า
เออ
พ่อใหญ่ว่า 71 นี่จะคันมาคือมาล่าง มันบ่พ่อ
เออ
มาล่าง แต่ว่านี่ก็ 62 เขาก็ซื้อไว้ลอตเตอรี่พี่น้อง หารเป็นสามเลข เลขท้ายสามตัว
เออ
นะพ่อเนาะ
สองตัวสามตัว มันจะมาติด
มาติด
มาสังเกตแล้วนั่น มันติดสู่รอบไหม แต่ว่ามันสามตัวแม่นบ่ แต่ของเฮามันมีติดอยู่ ปัญหาดวงเฮามี มันไปจับตัวใดใส่ทางหน้าถืกนั่นนะ แต่ละคนนะ แต่ว่ามันมีทุกรอบไหม เบิ่งแล้วออกมาหั่นไหม
ค่ะ
อันเลขท้ายสามตัวนะ
ครับพ่อ
เออ มีอยู่ตลอด มาเบิ่งอยู่ แต่ว่าบาดนี้นั่น เอ้า กูจะมาเป็นจังซี่เลย คันแม่นบาย คันแม่นบายถือก็อยู่กับดวงดอก ตัวที่สามแม่นบ่ ของเฮาน่ะ หลักมันหว่า
หกพ่อ ถ้าหกนี่คือแค่ 61 62 63
62
65 บ่มา
65 มันว่าเลขอ้ายน้องมั่วจากเน้นนะ
66 มันก็มาแล้วเด้พ่อ 66 มันมาแล้วเด้
เออ
67 บ่บาดนี่ลิงเลย
<laughs> ก็จังว่าแล้ว แต่มันจะเป็นไง เฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าใจนั่น
ครับ
มันก็จังซี่ล่ะ แนวมักมันก็คือว่าล่ะ มักมันบ่ได้
คือจังซี่งวดเมื่อกี้มักแฮงนี่พ่อ 67 ก็ได้ มันผันมา 66 6 ก็มักอยู่ 61 69 งวดเมื่อกี้นี่
แม่น บาดนี้นั่น อุ้ย แต่ตานี่ อย่าฟ้าวนั่นเด้อ ซุมเอฟซีก็ได้ พ่อใหญ่ยาวก็บ่แม่นว่ามั่นใจ เพราะว่ามันเลขเขาเดินตัวเก่านะ
ครับ
มันหลักมันให้เฮ็ดให้เฮาเดินตัวเก่า เด้อ คือคันสมมุติว่ามันผ่านไปแล้วนั่น คันแม่นมันบ่ผ่าน คันมันสิอยู่ตามหลักเกณฑ์มัน มันก็สิอยู่นี่เท่านั้น อยู่ตามที่เฮาคำนวณ
พ่อ
เออ ตามเฮ้ย
อยู่ไสก็ไอ้ 6 นี่บ่
เออ มันสิอยู่จังซี่เลยเลข คันแม่นเฮาคำนวณอยู่ตามหลักมันไปเรื่อยๆ น่ะ มันสิอยู่จังซี่เลย ตานี่ก็สิอยู่จังซี่ นี่เลขนั่นน่ะ
เอา
แต่ว่าบาดนี้มันมาเป็นตัวเก่าอยู่นี่ เฮาคำนวณอยู่นี่ มันก็มาจังซี่อยู่แล้ว บาดนี้มันก็จะ มันต้อง คันมันบ่เป็นจังซี่ มันสิไปไสซั่นนี่ สิว่านั่นนะ
อยู่ในนี่ละ
อยู่นี่ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้อยู่ มัน ครับ เปลี่ยนแปลงไปไสก็ ก็ซ่อมเบิ่งซะก่อนตานี่เด้อ คันถ้าพลาด เอา พ่อใหญ่ยาวก็ขอโทษซะก่อนตานี่ เพราะว่ามันเฮ็ดได้มาจังซี่
ได้มาจังซี่นะพ่อเนาะ หรือจังใดก็หา
เออ
ฝันดีเนาะ ฝันคิวเนาะพ่อเนาะ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่ยาวนะครับ 16 ตุลาคม 2566 เด่น 6 กับ 1 เด้อ วิ่ง 6 กับ 1 ครับ บนล่างนะครับ หลัก 6 คือ 61 62 63 ถ้าผู้ใดมัก 65 67
เออ ก็บ่เป็นหยัง
60 ก็แล้วแต่จับใส่เอา
จับใส่เอา
มีโอกาส แต่ว่าพ่อเพิ่นว่า 62 นี่เน้นบนนะครับ 62 เน้นบน บ่ทันได้เน้นให้เด้ แต่ว่านี่ 62 เน้นบน 151 กับ 71 นะครับ มี 51 61 71 ถ้าติด 1 นะครับ 61 ก็อยู่นี่แล้วนะครับ 71 นี่เน้นล่างนะครับ ถ้าตัวที่พ่อเพิ่นมักเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ
นะครับผมแคปหน้าจอหาคู่เท่านั้น กลับตัวไว้นำแน่นะพ่อเนาะ
เออ กลับไปแนมแน่ละ
แต่ว่าก็เน้นตรงๆ ท่านผู้ชมครับ แล้วพ่อใหญ่ยาว เอาขอบคุณครับพ่อ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮงๆ ครับพ่อ
โชคดีหมานเฮงทุกคนเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ